นะครับเรื่องยายคนนี้ ตอนนี้ถึงเวลาของอาจารย์อัธกิจครับ หลายคนในห้องนี้เนี่ย ที่ผ่านมาฟังพอรู้เรื่อง ตอนนี้จะเริ่มต้องเช็คเกรดกันแล้วครับม.ปลายครับพวกเรา ขอยกแขนหน่อยนะ ว่าเกรดเฉลี่ยฟิสิกส์ตลอดม.ปลายใครเกิน3บ้างครับ
ใจร้ายมากคำถามนี้
ไม่ต้องอายฮะ ผม
ม.ปลายไม่วัดอะไรหรอกเอาตอนปีหนึ่งดีกว่า
หลายคนอาจจะสายศิลป์ไงหลายคนอาจสายศิลป์เนี่ยฮะถ้าถามปีหนึ่งนี่มันไม่ได้มันเข้าตัวเกินไปนะครับ ปีหนึ่งคณะวิทยาศาสตร์จุฬาอะไรเงี้ยผ่านกี่คนอย่างเงี้ยเป็นคำถามที่โอเค พอมีมือบ้าง
ผมจะไม่ร่วมยกด้วย
ครับม.ปลายครับพวกเรา ฟิสิกส์เป็นวิชาที่พวกเราชอบไหมครับ ไม่ ใครเกรดเฉลี่ยฟิสิกส์อย่างเดียวนะ เกิน3นะครับยกมือ โอ้โอเค อันนี้ฮะนี่คือกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ อาจารย์พิกิตครับ อาจารย์กำลังจะพูดเรื่องสัมพัทธภาพครับอาจารย์ แล้วเรื่องนี้ฮะพวกเราจะเข้าใจไม่ได้เลย
ครับ
ถ้าขาดสัมพัทธภาพเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเวลาที่แตกต่างกันมีใครคนนึงคนนั้นอายุน้อยคนนั้นอายุมากกว่าใคร เหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าครับเป็นของจริงหรือเปล่าหรือว่านี่เป็นแบบเขาแต่งมั่วกันไปเลย
โอเคครับก็ตกลงผมก็จะรับหน้าที่พูดสิ่งที่เวียนหัวที่สุด
ใช่ฮะสำหรับกลุ่มคนที่เกรดเฉลี่ยไม่ถึง3ครับ
นะครับ ก็
ผมมีคำเตือนว่าตอนฟังที่พารากอนผมเวียนหัวกว่าเดิมด้วยครับ
อันนี้จะพยายามให้เวียนหัวน้อยกว่าเดิมแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่ใส่สมการแบบที่ อาจารย์คิปทอนกำลังเขียนอยู่ก็ต้องก่อนอื่นต้องเล่านิดนึงว่า โนแลนเนี่ย มีผู้ช่วยผู้กำกับเป็นนักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกถ้าในสำหรับคนที่ทำเรื่องสัมพัทธภาพทฤษฎีสัมพัทธภาพทำวิจัยเรื่องนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นบุคคลระดับตำนานเลยนั่นคือ professor คิปทอนอยู่ที่ Caltech เขาก็เขียนหนังสือหลายเล่มเล่มที่ดังๆหน่อยก็คือถ้าแปลเป็นไทยโดยมติชนก็คือเรื่องประวัติย่อของหลุมดำ
อาจารย์แปลได้เปล่าครับเนี่ย
ผมไม่ได้แปลเล่มนี้
โอเคครับ
มันหนามากโชคดีที่ไม่ได้แปล
ครับ
เพราะว่ามีรู้สึกบก.ของมติชนจะนั่งอยู่แถวนี้ก็ทวงหนังสือผมอยู่ โอเคครับ
ส่วนตัวมากครับ
คิปทอนเนี่ยก็พยายามทำหนังออกมาให้สอดคล้องกับทฤษฎีวิทยาศาสตร์มากที่สุด แต่แน่นอนครับว่าทฤษฎีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกทฤษฎีเนี่ยได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันถูกต้องแต่ว่า ผมจะเริ่มจากขอบเขตของทฤษฎีที่เชื่อว่าถูกต้องที่สุดก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพก่อนแล้วก็
ครับ
ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์และซึ่งรวมถึงจริงๆมันแบ่งเป็น2อย่างพิเศษกับทั่วไปและหลายคนคงไม่ทราบว่าปีหน้า 2015 เนี่ยจะเป็นปีที่ครบรอบ100 ปีของสัมพัทธภาพทั่วไปคือมันอยู่กับเรามา100 ปีแล้วแล้วก็ได้รับการตรวจสอบมาหลายครั้งมากแล้วทุกครั้งที่ตรวจสอบก็ยังเป็นไปตามทฤษฎีทำนายอยู่อันนี้ก็จะเริ่มจากทฤษฎีสัมพัทธภาพก่อนละกัน นะครับอาจจะเห็นว่าในหนังเนี่ยถ้าใครดูแล้วเขาจะพูดถึงมิติอวกาศมิติเวลา
มิติที่ 5แบบนี้
มา มิติที่5 ผมจะละมิติที่ 5ไปก่อนเอาแค่4มิติก่อนว่ามีอะไรบ้างจริงๆแล้วเนี่ย
อันนั้น save ไว้ก่อนอันนั้น save ไว้ก่อน
เราอาจจะ คุ้นเคยกับ4มิติโดยไม่รู้ตัวอยู่แล้ว สมมุติว่าเรา จะนัดเจอกันที่ลิโดตอนนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องบอกว่าลิโดอยู่ถนนไหนตัดกับซอยไหนถนนพระราม1สยามสแควร์ซอยที่เท่าไหร่ครับอย่างน้อยต้องบอก2
ครับ ครับ
coordinate หรือถ้าเปิด iPhone ขึ้นมาเปิด GPS เราก็บอกพิกัด GPS ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่อาจารย์เจษฎานะครับว่าจะเลือกบอกพิกัดเป็นเลขฐาน10หรือเลข binary แบบในหนัง แล้วแต่อาจารย์จะสะดวกแต่ว่าอย่างน้อยก็มี2อัน
โอเคครับ
แต่ว่าลิโดเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ที่พื้นใช่ไหมมันอยู่ชั้น2เราก็ต้องเดินขึ้นบันไดมา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกด้วยว่าชั้น2นะโรงหนังลิโดเนี่ยขึ้นทางขึ้นอยู่ชั้น2เพราะฉะนั้นก็เลข3ตัวนี่คืออวกาศ
ครับซึ่งอันนี้เราต้องหยุดพูดนิดนึงนะครับว่าเช้านี้นะครับมีการบอกพิกัดของผมเหมือนกันนะครับแต่ว่าบอกไม่ครบครับบอกว่าสยามอย่างเงี้ยฮะผมไปสกาล่าครับเมื่อเช้าขึ้นไปไม่เจอใครเลยโทรมาหาอาจารย์
แต่ว่า นับแค่บอกพิกัด3ตัวอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ
ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามาตอนไหนใช่ไหมนอกจากจะมีรูหนอนแบบอาจารย์สะทน
ก็ไม่ได้บอกอาจารย์สกลแน่เลยเลขตัวเนี้ย
เนี่ยนะ อาจารย์สะทนก็เลยต้องผ่านรูหนอนมาประมาณนั้น
ฮะ
โอเค
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องนั้นต่อแล้วกัน คือต้องบอกเวลาด้วยต้องนัดว่าโอเคที่ไหนเวลาไหน
ครับ
อันนี้คือ4มิติอยู่แล้วคือมิติในที่นี้ไม่ได้หมายถึงมิติพิศวงมิติ อะไรที่ต้องใช้
ริว
จิตในการสัมผัสไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
คือทิศทางที่คุณสามารถเคลื่อนที่อย่างอิสระ
ครับ
แต่พอถึงคำว่าอิสระเนี่ยมันก็ไม่เชิงนะเพราะว่าจริงๆแล้วในจริงๆก็คือในสามัญสำนึกของเราในประสบการณ์ของเราหรือแม้กระทั่งในฟิสิกส์แบบนิวตันที่เราเรียน F เท่ากับ ma เนี่ย เอามิติของอวกาศ3ตัวกับเวลาอีกอันหนึ่งเราอาจจะมองว่าเป็นมิติ ที่4แต่ว่ามันมีความไม่เท่าเทียมมี2มาตรฐานอยู่ในนั้น
ครับ ฮะ
ก็คือมิติอวกาศเนี่ยคุณสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระเลย
ครับ
ไปข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาขึ้นลิฟต์ขึ้นข้างบนลงข้างล่างแต่ว่ามิติของเวลาเนี่ยคุณไม่มีอิสระแบบนั้น
ครับ อืม
คุณถูกขังไว้ในสิ่งที่เรียกว่าปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็นั่งรอจนกระทั่งอนาคต ลอยเข้ามาหาคุณคือไม่เชิงลอย
อาจารย์พูดถึงกับว่าถูกขังไว้ในปัจจุบันเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะเราไม่สามารถมีอิสระที่จะกลับไปอดีตได้
โอเคฮะ ครับผม
อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราไม่สามารถกลับไปได้เรารอแต่ปัจจุบันที่จะมาถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆเสี้ยวเวลาที่เราอยู่
ครับ ครับ
เหมือนกับปัจจุบันเนี่ยถ้าเราถ่ายรูปไว้นั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในทฤษฎีฟิสิกส์ปกติไม่รวมควอนตัมฟิสิกส์ซึ่งผมไม่อยากจะพูดถึงมันตอนนี้เพราะเดี๋ยวอาจารย์เจษฎาจะยิ่งงงไปกว่านั้น
ครับ
แต่ว่าเอาแค่ ในภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมาเรียงต่อกันอาจจะลองดูสไลด์ถัดไปนะครับอันนี้ผม เหมือนกับเอาภาพของปัจจุบันของเรามาวินาทีนี้แล้วก็อีกวินาทีหนึ่งก็ถ่ายถัดไปแล้วก็มารวมเป็นสมุดภาพอาจจะ เรียงให้มันหนาหน่อยเพราะว่าตั้งแต่เราเกิดจนเราตายมันก็เยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะเรียงเป็นสมุดด้านขวาลักษณะนี้
แต่ผมสงสัยรูปที่อาจารย์เลือกมามันเป็นมิกกี้เมาส์กำลังยกปืนยิงใครครับอาจารย์
ใช่เป็น
มันทำไมมันดูโหดร้ายยังไงแปลก
อันนี้ต้องไปถามแบรดกรีนเพราะผมขโมยมาจากหนังสือ
ๆอ๋อครับ
เมื่อเช้านี่เอง
โอเค
ยังไงก็ตามเนี่ย ภาพของ Space และก็ Time คืออวกาศและก็เวลาสำหรับ ฟิสิกส์แบบฉบับหรือที่เราเรียกว่าฟิสิกส์แบบฉบับก็คือฟิสิกส์ของนิวตันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้คือแต่ละช่วงของเวลาก็จะเหมือนกับเอาหน้าของหนังสือภาพมาวางต่อกันต่อกันต่อกันถ้าเรานึกยัง
ครับผม ครับ
ไม่ค่อยออกก็อาจจะนึกถึงว่าทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันเป็นก้อนเหมือนก้อนขนมปังก้อนหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็ เวลาที่เราเลือกสมมติช่วงเวลาปัจจุบันเราก็เอามีดหั่นเหมือนขนมปังฟาร์มเฮาส์ที่ขายที่เซเว่นอ่ะ
ครับ ครับ
หนึ่งแผ่นดึงขึ้นมาได้คือหนึ่งเสี้ยวเวลาโอเคนี้คือปัจจุบันของเรา
ครับ
ทีนี้ขนมปังธรรมดาอาจจะไม่ค่อย ไม่อธิบายไม่ได้อรรถรสนะขนมปังลูกเกดดีกว่า
มันจะต่างกันยังไงครับอาจารย์ มันมีรสใช่ไหมฮะ
มันอร่อยกว่าหน่อยนึงหรืออาจารย์ชอบหมูหยองแต่ว่าเอาลูกเกดกันนะหมูหยองมัน
ครับครับ
จะวุ่นวายไปนิดนึง
ขอเล่นมุกกันง่ายๆกันนะ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆเอาสไลด์ต่อไปที่น่าจะมีขนมปังอยู่เอาไม่ใช่อันนี้คืออันนี้คือขนมปังใช่ไหม คือปกติเนี่ยเวลาหั่นขนมปังเราก็หั่นตรงๆแล้วในนี้มันลูกเกดอยู่ใช่ไหมดึงขึ้นมาแผ่นหนึ่ง ลูกเกดที่อยู่ในแผ่นนั่นแหละเราก็บอกว่ามันเกิดที่เวลาเดียวกันสมมติว่าแผ่นนี้คือแผ่นปัจจุบันของเรา
อืม
ลูกเกดสองลูกเนี่ยคือมันอยู่ที่เวลาปัจจุบันของเราแน่นอนว่าลูกเกดที่อยู่แผ่นก่อนหน้า
ครับ
มันคือไม่ใช่ปัจจุบันของเราเป็นอดีตถ้าอนาคตก็คือเหตุการณ์หรือว่าคนที่เราจะเจอในอนาคต
ครับ
อันนี้คือภาพที่เกิดขึ้นสำหรับฟิสิกส์แบบนิวตัน F เท่ากับ ma ทุกอย่าง
ทั้งหมดที่เล่ามาถ้าใครงงนะครับอย่าหวังว่าจะฟังต่อรู้เรื่องนะครับนี่คือยังนิวตันอยู่นะฮะเรายังไม่เริ่มสัมพัทธภาพนะครับ
แต่สัมพัทธภาพต่างกันนิดเดียว
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
โอ้อาจารย์เข้าใจนะ
อาจารย์ยังเข้าใจอยู่ใช่ไหม
ถ้าผมเข้าใจเป็นมาตรฐานว่าเข้าใจกันได้
ผมต้องการแค่พี่สี่รอบเขาเข้าใจคนเดียวพอ
เดี๋ยวจบเสวนาแล้วผมเลี้ยงขนมปังลูกเกดอาจารย์
ฮะ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
เอาล่ะโอเค
สัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ย
อ่า
รวม อวกาศมิติและอวกาศมิติของอวกาศกับมิติของเวลาเนี่ย
ครับ
รวมเข้าด้วยกันถักทอเข้าด้วยกันในแบบที่พิสดาร
ครับผม
ก็คือ สมมุติว่าเราอยู่นิ่งๆเราก็ตัดขนมปังแบบเมื่อกี้นี้นั่นคือลูกเกดสองลูกนี้อยู่ในเวลาของเรา
อืม ครับผมครับ ครับ
แต่ถ้าเราเคลื่อนที่หรือคือมีคนหนึ่งเคลื่อนที่อยู่ด้วยความเร็วคงที่สัมพัทธ์กับเราเขามีสิทธิ์คือเขาไม่มีสิทธิ์หรอกแต่ว่าเขาจะตัดเวลาเนี่ยไม่ใช่ตัดเหมือนขนมปังฟาร์มเฮาส์
อ๋อ อ๋อ ครับ
รู้จักขนมปังฝรั่งเศสไหมครับ ยาวๆแล้วก็เวลาหั่นมันหั่นยังไง มันหั่นไม่ได้หั่นตรงๆใช่ไหมมันหั่นแบบเท่หน่อยมันหั่นเฉียง
อาฉันเฉียง
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเกิดผู้สังเกตเคลื่อนที่เนี่ยเวลาที่จะกำหนด
ครับผม
ขณะเวลาปัจจุบันของเขาเนี่ยไม่ได้หั่นขนมปังตรงๆแต่ว่าหั่นเฉียง
โอเคเข้าใจไหมฮะตรงนี้
นึกถึงอย่างนี้
สมมติมีสองคน คนหนึ่งอยู่นิ่งๆก็หั่นแบบนึง
คนที่อยู่นิ่งๆคือหั่นแบบฟาร์มเฮาส์ธรรมดา
คนหนึ่งวิ่งไปด้วยก็หั่นเฉียง
หั่นเฉียงแบบขนมปังฝรั่งเศส
เพราะฉะนั้นโอ๊ย สองลูกเกดของคนหนึ่งที่โผล่สองลูกอีกคนไม่โผล่สองลูก
ฉลาดมาก
คือคนที่วิ่งเนี่ยเขาคิดว่าเขาหันตรงกันแต่จริงๆว่าหันทางเฉียง
อ๋อ
ใช่ในความรู้สึกเขาเหมือนเขาหั่นตรงแต่ว่าถ้าเทียบกับคนที่อยู่นิ่งๆเนี่ยเขามองเห็นว่าเอ้ยนั่นมันหั่นเฉียงนี่หว่าที่มาจากฝรั่งเศสนะ
อ๋อ ครับ ครับ
ประเด็นก็คืออย่างที่อาจารย์สุรเชษฐ์บอกสมมติถ้าคุณหั่นตรงๆลูกเกดมันก็อยู่ในแผ่นนะฮะลูกแผ่นเดียวกันนั่นคืออยู่ใน
อ๋อ ครับผม
เหตุการณ์เดียวกันอยู่ในปัจจุบันเดียวกัน
อืม
แต่ถ้าคนสมมติคุณหั่นเฉียง
อ่า
ลูกเกดเม็ดนี้โอเคอยู่ในแผ่นนี้แต่ว่าหั่นเฉียงก็ยังอยู่ในแผ่นนี้อยู่แต่เนื่องจากว่าคุณหั่นเฉียงแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้ลูกเกดที่เคยอยู่แผ่นเดียวกัน
อาจไม่อยู่
มันไม่ได้อยู่ในแผ่นเดียวกัน
อ๋อถ้าโทรคุยกันมีทะเลาะกันบอกว่าใครถูกกันแน่ เจอลูกเกดไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ทำก็คือ
อ๋อ
ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า อดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยเป็นมายาคติ คือมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะหั่นขนมปังยังไงคือคุณเคลื่อนที่อย่างไร
มายาคตินะฮะ
สิ่งที่เป็นอดีต
มีดใครมีดมันแบบนี้
มีดใครมีดมันถ้ายังนึกไม่ออกอีกเอางี้
เอา
ไหนมีใครเด็กๆไหม
มีใครยังนึกไม่ออกไหมครับ
มีใครนึกไม่ออกไหมช่วยยกมือหน่อยช่วยยกมือหน่อย
ประมาณ2 นาทีที่ผ่านมาใครรู้เรื่องบ้างวะ
เอางี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาน้องปุ๋ยแล้วกันน้องปุ๋ย
น้องปุ๋ยฮะ
น้องปุ๋ย
ต้องลุกเลยไหมต้องลุก
น้องปุ๋ยไม่เอาเอาน้องโมดีกว่าน้องโมคนฉายสไลด์ของเรา
อ่าฮะ
น้องโมปัจจุบันมีแฟนหรือยังครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอ
เกี่ยว อันนี้เกี่ยวมากน้องโมมีแฟนยังครับ มีแล้วใช่ไหมโอเคตอนนี้ปัจจุบันนี้น้องโมมีแฟนแล้วนั่นหมายความว่าทั้งน้องโมและแฟนของน้องโมเนี่ยณเสี้ยวเวลาปัจจุบันเนี่ยหั่นขนมปังมาเนี่ย น้องโมก็จะมีแฟนเขาอยู่ในขนมปังเดียวกันแฟนเขาก็จะมีน้องโมอยู่ในขนมปังเดียวกันเหมือนกับลูกเกดสองลูกที่อยู่บนแผ่นเดียวกัน
อุ้ยเกาหลีมากเลยอาจารย์โอบา ครับ
ทีนี้สมมุติว่าแฟนของน้องโมเคลื่อนที่ออกจากน้องโมไป
โอ้
อันนี้คือ
มีการตีตัวออกห่าง
มันเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ด้วยคือถ้าเคลื่อนที่ออกจากกันใช่ไหมแฟนของน้องโมเขาจะหั่นขนมปัง
ครับ ฮะฮะ คนละเสี้ยวกับน้องโม
ทำมุม ใช่เขาจะทำไม่ใช่มุมตรงน้องโมก็จะเห็นว่าแฟนเขาเนี่ยหั่นขนมปังเฉียงออกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นปัจจุบันในขณะที่น้องโมคิดว่าปัจจุบันนี้เป็นแฟนเขาอยู่แต่ว่าสำหรับแฟนน้องโมเนี่ยน้องโมอาจจะกลายเป็นอดีตไปได้ โอเคไหม
ทั้งหมดที่พูดมาไม่ get เลยแต่ประโยคสุดท้าย
อันนี้พอจะเก็ตไหม
get ว่ะ
โอเคครับผมอยากจะทราบว่าอาจารย์ใช้เหตุผลเหล่านี้ในการคุยกับภรรยาบ่อยแค่ไหนครับ
ได้
เป็นเรื่องแน่
ยุคปัจจุบันไม่ตรงกันแบบเนี้ย
ถ้าจะคุยกับภรรยาต้องพูดอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
คือถ้าคุณเนี่ยนะแทนที่จะเคลื่อนที่ออกจากผม
อ่า
เคลื่อนที่เข้าหาผมแทนที่คุณจะตัดขนมปังไปในมุมนี้
ครับ ครับ
คุณจะตัดขนมปังถอยหลังไป
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ผมยังไม่เป็นปัจจุบันของคุณแต่ว่าคุณวิ่งขนมปังไปสัก
ครับ
3-4 แผ่นเนี่ย
ครับ
ผมจะเป็นอนาคตของคุณ คือถ้าคุณเคลื่อนที่เข้าหาผมเนี่ย ผมจะกลายเป็นอนาคตของคุณอันนี้พิสูจน์ได้โดยสัมพัทธภาพ
บรรดาสาวๆที่คิดจะมีแฟนเป็นนักฟิสิกส์นะครับคิดให้ดีนะ ไม่เข้าใจ
อ๋อ